สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวมาทำ pick a deck กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ภายในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี้ย กำลังจะมีใครนะคะ เข้ามาหาคุณในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะคะนะ โอเค ก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะ วันนี้เนาะ อันนี้กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สามนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย โอเค แล้วก็กองสุดท้ายโอเค เร็วๆนี้นะคะ ก็คือเดือนหนึ่งรับนับจากนี้แหละ เดือนหนึ่งเนาะ เอ่อ ดูได้ทุกสถานะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูแบบโดยรวมเนาะว่า ใครนะคะที่จะเข้ามาหาคุณเข้ามาชอบมาสนใจคุณนะคะ ในแง่ของความสัมพันธ์เนาะ โอเค ขอให้เพื่อนๆทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเลือกกองไพ่กันเนาะ ให้เวลาทำสมาธินะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่กองแรกนะคะ ก็คือกองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันก่อนนะคะ ว่าไม่คุณก็เขานะคะ ที่จะเข้ามาหาชาวกองที่หนึ่ง เป็นใครนะคะ อยู่ในราศีอะไรนะคะ ขอไพ่สามใบค่ะ มีราศีเมษ ราศีกัน แล้วก็ราศีพิจิก มีราศีเมษ ราศีกัน ไม่ก็ราศีพิจิกนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ขอเป็นสั้นๆนะคะนะว่า ภายในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี้ย ก็คือเดือนกรกฎาเนี่ย โอเค จะมีใคร เข้ามาหาคุณไหม แล้วคนนั้นเป็นใครนะคะ ที่มาสนใจเนาะ มีลักษณะยังไง ขอไพ่นะคะ ให้กับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ว่าใครจะเข้ามานะคะ ใบแรก ห้าไม้ คนเก่าหรือเปล่าเนี่ย เก้าดาบ The Chariot เจ็ดเหรียญ <laughs> The Magician โอเค สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ <laughs> คนที่เขาจะเข้ามานะ ขอโทษนะคะ มันเป็นคนเก่านะ เออ คนที่คุณกับเขาแบบมีปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันนะ แบบรุนแรงเนาะ แล้วก็มีความเครียดนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ มันขึ้นเนาะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ เป็นทหารตำรวจนะคะ เป็นสจ๊วตขับเครื่องบินหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือใดๆเนาะ เป็น เป็น messenger อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะที่แบบว่าต้องเดินทางอ่ะต้องมียานพาหนะแล้วก็เดินทางนะคะได้หมดเลยเนาะทุกอาชีพนะคะที่เป็นประมาณนี้เนาะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังค่อนข้างมุ่งมั่นในการทำงานนะคะแล้วก็เอาจริงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันน่าจะมีปัญหากันมาอาจจะไม่ลงรอยกันอาจจะมีความแตกต่างหรือนิสัยบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้นะคะเออเช่นคุณอาจจะชอบอีกแบบเขาชอบอีกแบบแล้วก็เหมือนมาแบบตีทะเลาะกันอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบเลิกกันไปเนาะอืมซึ่งจริงๆอ่ะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะแล้วก็ค่อนข้างมีความเครียดในความสัมพันธ์เนาะเช่นเอ่อคือกลางคืนเขาอาจจะนอนไม่หลับเนาะเพราะว่ามัวแต่คิดถึงคุณแล้วก็เฝ้ารอคอยนะคะว่าแบบเออถ้าเขาไปง้อคุณอย่างเงี้ยคุณจะกลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิมไหมถ้าเขาเออง้อคุณอ่ะคุณจะกลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาเฝ้ารอคอยนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อคุณมานะคะมาพูดมาคุยแล้วก็เหมือนอาจจะใช้เล่ห์กลหรือว่าทำเนียนๆนะแบบเข้ามาคุยแบบเนียนๆอย่างเงี้ยเออเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะเป็นในเป็นในแนวของแบบว่ามาแบบ เนียนอะแต่คุณรู้อะว่าเออว่าอยากกลับมาคุยอะประมาณเนี้ยอืมซึ่งเขาจะมีการเดินทางมาหาเลยนะคะคนนี้คือจะเดินทางมาเลยนะเพราะว่าคือเขาเหมือนรอคอยเวลาอยู่ตอนเนี้ยว่าเขาจะกลับเข้ามาหาคุณตอนไหนอะไรยังไงคือเขาค่อนข้างวางแผนอยู่นะคะนะตอนนี้เนาะแล้วก็ตัวคุณกับเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษามีความแตกต่างอะไรกันมากๆนะคะในแง่ของฐานะหน้าที่การงานอายุหรือแม้กระทั่งนิสัยเองก็ได้นะอาจจะเป็นขาวกับดำก็ได้คุณอาจจะเป็นสายขาวเขาเป็นสายดำอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะซึ่งบอกไว้เลยเตรียมตัวไว้เลยค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจากละนับจากเนี้ยภายในหนึ่งเดือนก็คือโอเคมันเป็น timeless เนาะก็คือแล้วแต่นะคะถ้าคุณเข้ามาดูช่วงไหนก็นับต่อไปเลยนะคะอีกเดือนหนึ่งเนาะเขาจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะนะโอเคตรงไม่ตรงยังไงถ้าแบบว่าผ่านไปเดือนนึงก็คือมาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความนางฟ้ากันหน่อยว่าเออตัวเขาเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ ขอไพ่สักสามใบนะคะไพ่นางฟ้าเนาะว่าคนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกชาวกองแรกบ้างเอ่ย ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยคนอื่นอ้าว <laughs> ขอโทษนะที่ที่ที่ทำให้คุณผิดหวัง ขอโทษนะคะโอเคอีกใบหนึ่ง ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะเขาอยากบอกเนาะเออคุณก็อย่าไปอ่อยคนอื่นนะเดี๋ยว <laughs> เขาหึงอยู่นะเออ แอบเฝ้าแอบมองแอบส่องอยู่นะจ๊ะโอเคกองแรกก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สองนะคะกองนี้นะว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมเอ่ยโอเคขอ ลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะคนที่จะเข้ามาหาชาวกองที่สองนะคะ ขอลัคนาราศีหน่อยค่ะ มีไพ่ราศีพิจิกนะคะ ราศีเมษมาอีกแล้ว แล้วก็ราศีมีน มีมีนพิจิก แล้วก็เมษนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกัน เมื่อกี้กองแรกเขาเอ่อคนเก่านะ วนกลับเข้ามาใหม่เพราะว่าคิดถึงมากทนไม่ไหวแถมมีการบอกอีกว่าไม่ชอบเวลาไปอ่อยชาวบ้านเนาะ เดี๋ยวเรามาดูชาวกองที่สองกันนะคะ ว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะมีใครเข้ามาหานะคะ เข้ามามีใครนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอไพ่ให้กับเอ่อคนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะ ว่าใครนะคะ จะเข้ามาหาชาวกองที่สองนะคะ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ได้ไพ่คิงดาบนะคะ ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่ เอ่อ ในถ้วย ได้ไพ่เดอะซัน แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดไม้ โอเค ขอไพ่หนึ่งใบขยายเจ็ดไม้หน่อยค่ะ รู้แหละว่าเขาชอบคุณคนนี้บอกเลย โอเค หนึ่งดาบคืออะไรเอ่ย โอเค โอเค คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปเนาะคนเออขอโทษค่ะ ประมาณ ห้า ปีขึ้นไปเนาะแล้วก็ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการทำงานนะคะ มุ่งมั่นแล้วก็ขึงขังนะ หน้าตาดุนะคะ นิสัยดุนะ เวลาทำงานเนาะชอบออกคำสั่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารนะคะ ในการดูแลเป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปนะคะทำงานเป็นพวกข้าราชการได้นะคะ ทหารตำรวจได้เนาะหรือว่าเป็นทำงานที่อยู่ในระบบข้าราชการนะคะ พวกนี้เนาะจริงๆตัวเขาเนี่ยเอ่อบอกเลยว่าน่าจะผ่านความสัมพันธ์ที่ผ่านการหย่าร้าง หรือว่าเลิกลากับใครสักคนหนึ่งมานะคะ ซึ่งตัวเขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงในความสัมพันธ์นะคะ เช่นเออคือเขาน่าจะเพิ่งเลิกกับใครแล้วคืออาจจะอยู่มาสักระยะแล้วไม่เคยเปิดใจให้ใครเลย แต่พอเขาเห็นคุณเนี่ยคือเขาดันชอบเฉยเลย แล้วก็รู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่สดใส เป็นคนที่น่ารักนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ หรือว่าถ้าตัวคุณอายุมากแล้วก็จะเป็นลักษณะที่หน้าเด็กนะคะ เป็นน่ารักสดใสเนาะ เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกอะซึ่งอาจจะต่างจากเขาที่ค่อนข้างแบบมีชีวิตที่ค่อนข้างซีเรียสจริงจังในการทำงาน พอเขามาเจอคุณเขากลายเป็นเหมือนแบบว่าเออชอบนิสัยคุณตรงนี้เนาะ ที่มันเลยทำให้เขาสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาหาคุณเนาะ ก็ ความสัมพันธ์ในช่วงแรกบอกเลยว่ามันอาจจะค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะแต่ว่าถ้าผ่านพ้นกันไปได้เนี่ยก็มันจะดีขึ้นนะคะ ในแง่ที่เขาเข้ามาจะมีคุณที่อาจจะช่วยเยียวยาเขาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ในแง่ที่แบบว่าเออเขาเสียใจหรือว่าเหมือนโดนเทมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาอ่ะเออชอบคุณตรงนี้ด้วยนะคะนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนะคะ Love Message Oracle นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาได้เจอกันแล้วเนี่ยเขามีอะไรอยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวขอไพ่สองสามใบนะคะ ให้กับข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ของคนที่เลือกกองที่สองนะ ใบแรกนะคะ คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ ใบที่สองคุณทำให้ฉันอกหัก แต่ฉันก็ยังรักคุณอยู่ เอ๊ะ หรือว่าคุยไปสักพักคุณอกหักหักอกเขาหรือเปล่า ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณนะคะ เหมือนที่บอกคือเหมือนเขาน่าจะผ่านความสัมพันธ์ความเจ็บปวดมาเนาะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีกำแพงในความสัมพันธ์นิดนึงอะนะ แต่ว่าพอมาเจอคุณแบบกำแพงหดลงไปเลยเหลือเซนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ก็อ่ะหมดแล้วนะคะ กองที่สองเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สามนะคะ กองนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ ให้กับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรบ้างเอ่ย มีราศี มังกร ราศีธนู แล้วก็ว้ายราศี มังกรมาอีกรอบ โทษนะคะ ราศีมังกร ราศีธนู มังกรมารอบสอง เดี๋ยวขออีกใบหนึ่ง เมื่อกี้ไพ่ ราศีพิจิกนะคะ มีมังกร พิจิกนะคะ แล้วก็ธนูนะคะนะที่ขึ้นมาเนาะ มังกรเด่นเนาะ ขึ้นมาสองใบ จะมีเดวิลโผล่มาหรือเปล่า ขอไพ่นะคะ ให้กับคนที่เลือก กองที่สามนะคะ ว่าคนว่าว่าใครนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ใครนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้จะมีลักษณะยังไงเขาเป็นใครคนเก่าคนใหม่ ใครเอ่ยใบแรกนะคะ The Fool หนึ่งเหรียญ Hermit หนึ่งไม้ The High Priestess โอเค น่าจะเป็นคนใหม่นะคะที่เข้ามาเนาะ ขอไพ่ขยายนิดนึง ขอไพ่ขยาย The Fool หน่อยค่ะ The Fool คืออะไร The Emperor โอเค ไม่ขยาย Empress โอเค คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คิดว่าเขาน่าจะโสดอยู่นะตอนนี้ ตัวเขาเองอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ได้เนาะ ราศีกันได้นะคะนะ อืม ตัวเขาเนี่ยอาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปเลยนะ แล้วก็เจอกันผ่านทางสายงานนะคะ เป็นคนที่อาจจะเคยเจอกันอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ แล้วก็เหมือนไม่ได้สานความสัมพันธ์อะไร คือเจอกันจากหน้าที่การงานเนี่ยแหละ แล้วก็ เออเหมือนไม่ไม่เคยแบบชอบไม่ได้อะไรกันอะเนาะ แต่อยู่ๆแบบวันนึงอยู่ๆเขาก็เห็นคุณแล้วก็สนใจเนาะขึ้นมานะ เออ มันมีครึ่งชั้นหนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งไม้ มันเป็นลักษณะของการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ เป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาเนาะ คือเอาจริงๆคนนี้เขาน่าจะกำลังศึกษาดูนิสัยลักษณะของคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ดี เป็นคนน่ารักเนาะ ตัวเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แล้วก็ผ่านการหย่าร้างผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ เออ แล้วก็คือ คือตัวเขาเองอ่ะ น่าจะจบไปแล้วกับคนเก่าอ่ะ แล้วก็ตอนนี้ชีวิตเขาค่อนข้างอิสระนะคะ เหมือนเขาอยากใช้ชีวิตอิสระ แล้วก็ลองคุยกับใครหลายๆคนประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างภาษาเนาะ อยู่กันคนละที่นะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่เอ่อภายนอกแสดงออกมาอาจจะร่าเริงคุยกับคนง่าย แต่จริงๆตัวตนของเขาจริงๆเนี่ย เขาเป็นคนที่เวลาคุยกับใคร หรือว่าเวลาถ้าเขาจริงจังกับใครแล้วเขาศึกษาค่อนข้างละเอียด แล้วก็ดูลึกลงไปถึงข้างใน คือภายนอกลักษณะคุณอาจจะดูเหมือนเขาอาจจะเจ้าชู้คุยกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยเปื่อย หรือว่าขี้เล่นนู่นนี่นั่นแบบคุยกับใครก็ได้ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามคนที่คนนี้เขาเหมือน เหมือนตั้งใจจะคบกับใครแล้วเขาเป็นคนที่คบคนเดียวนะคะ แล้วก็จริงจังมากๆเนาะ แล้วก็ลักษณะเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับเรื่องชาวบ้านนะคะ คือถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นเขาจะไม่สนใจเนาะ เขาจะเหมือนโฟกัสที่ตัวของเขานะคะ แค่นั้นแล้วก็ถ้าเกิดเขามีคู่อ่ะเขาก็จะโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการวางแผนอนาคตชีวิตคู่เนาะ เพราะเหมือนตัวเขาน่าจะอายุเยอะกว่าคุณแล้วแหละ แล้วก็เหมือนเขาน่าจะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างเยอะ แล้วเหมือนพอตอนนี้พอเขาได้มาเจอคุณอ่ะ เขาเหมือนโอเคเขาเจอ Empress ของเขาแล้วเขาเจอคนที่ใช่ที่เขารู้สึกว่าเออเขาอยากจะลงหลักปักฐานอยากจะเริ่มต้นคุยด้วยแบบนี้เลยนะคะนะ อืม ซึ่งเอาจริงๆคุณกับเขาอ่ะมันไปถึงได้ขั้นแต่งงานเลยนะกรณีที่คุณโสดนะคะนะเออมันเป็นไปได้ถึงขั้นนั้นเลยมันจะเริ่มมีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็จะเป็นเอ่อการพูดคุยกันเรื่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์แบบช้าๆไปเรื่อยๆนะคะจนสุดท้ายก็จะมีการแต่งงานหรืองานฉลองอะไรกันแบบนี้เลยนะคะหรือว่าเออประมาณนี้แหละน่าจะประมาณนี้เนาะเพราะสุดท้ายมันขึ้น Empress เนาะแล้วก็ตัวของเขา The Fool ก็จริงอ่ะแต่พอเปิดขยายมาได้ Emperor คือมันคู่กันอ่ะนะคะก็กองนี้คนที่จะเข้ามาเดือนหน้าอาจจะเป็นคู่ของคุณคนนึงก็ได้นะคะที่เขาเข้ามาเนาะเออเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่อ่ะคือมันเป็นเฟสใหม่หมดเลยคือตัวเขาอาจจะต้องจบกับใครมาแล้วก็มาเริ่มกับคุณแล้วก็หรือว่าตัวคุณอ่ะก็น่าจะเพิ่งจบกับใครมาเหมือนกันแล้วก็เหมือนโอเคมันมีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะตรงนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นเริ่มต้นใหม่จริงเพราะมีทั้ง The Fool นะคะหนึ่งไม้หนึ่งเหรียญนะขึ้นมาแบบดีมากๆนะคะแล้วก็ถ้าคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะไปได้ถึงขั้นแบบว่าแต่งงานมีการเฉลิมฉลองแบบนี้เลยนะคะนะโอเคงั้นเดี๋ยวขอดูไพ่นางฟ้าหน่อยว่าถ้าคุณกับเขาได้เจอกันแล้วได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะหรือว่าต่อให้เออเจอกันแล้วก็ตามเนี้ยอืมพอเขาได้เห็นคุณนะเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะขอไพ่นางฟ้านะคะ Love Message Oracle นะคะขอไพ่สามใบเนาะ กองนี้ดีอ่ะบอกเลย อยากได้กองนี้ไม่ใช่ มันเป็นรักแรกพบนะคะฉันรู้เลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณนะคะเนี่ยเออจริงๆนะมันมันแบบนั้นเลยนะจริงๆแล้วก็ที่รักคุณรู้ไหมฉันคิดถึงจูบของคุณตลอดเวลาเลยนะกรณีถ้าคุณกับเขาแบบว่าเออได้ได้แบบว่าเออได้จูบกันแล้วหรืออะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะบอกเนาะเขินพูดไปพูดไปอมยิ้มไป <laughs> อะไรไม่รู้ แล้วก็โปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉันโดยไม่เข้าใจเหตุผลของฉันคือเขาน่าจะเป็นคนนิ่งๆมันอาจจะไม่ได้คือคุณอาจจะดูไม่ออกว่าเขาคิดอะไรแต่จริงๆเขาคิดทุกอย่างนะแล้วก็มีการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะแบบเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งนะคะนะคนที่จะเข้ามาหาคุณเดือนหน้านะคะก็ลองดูนะคะถ้าเออถ้าตรงยังไงแบบวนกลับมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าแบบตรงอะไรเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองสุดท้ายของเรานะคะก็คือกองนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันก่อนละกันเนาะ ขออนุญาตนะคะดูลัคนาราศีนะคะของเพื่อนๆนะคะที่เลือกกองสุดท้ายนะคะว่าเออว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นใครนะคะ ใบแรกได้สิงห์ ราศีมีนแล้วก็ราศีกันมิถุนนะคะมีราศีสิงห์ราศีมีนไม่ก็กันกับมิถุนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นใคร ใครกัน เขาเป็นใครเนาะ ร้องเพลงแบบบอกบอกอายุมากเลยว่า ไม่ใช่เด็กๆแล้ว โอเค ขอไพ่สามใบนะคะไม่อยากให้เครียดนะคือไม่รู้ว่าชอบแบบไหนกันแต่ว่าเป็นเป็นคนประมาณนี้นะคะแบบเออไม่ไม่ไม่อยากซีเรียสมากเนาะแบบอยากให้ดูคลายเครียดมากกว่าโอเค แต่ถ้าตรงก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงเนาะ คนที่จะเข้ามาหาคุณได้คิงไม้นะคะ ได้สิบดาบแหละ เป็นพ่อไม้แน่ๆเลย ได้สี่ไม้จริงด้วย ได้หนึ่งไม้ได้เด็กไม้ขอโทษค่ะ แล้วก็ได้เจ็ดถ้วยโอเค แหมพ่อหนุ่ม ฮอตไม่เท่าไหร่ไฟแรงอีกต่างหาก มีหนวดแล้วนะจ๊ะ <laughs> อ่ะขอไพ่ขยายคิงไม้หน่อยค่ะ คิงไม้คืออะไร Knight ไม้ Knight ดาบ Emperor โอเค สิบดาบสี่ไม้ไม่สืบนะเจ็ดถ้วยคืออะไรตัวเลือกเยอะหรือเปล่า จะให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกไม่เอานะจ๊ะ อ๋อโอเค อืม คนที่จะเข้ามาหาคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีเขาที่ขึ้นอ่ะเป็นราศีเมษนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณเหมือนกันนะ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปเลยนะคะ เป็นอาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวได้อันที่หนึ่ง อันที่สองเป็นคนที่อาจจะทำงานข้าราชการทหารตำรวจนะคะ หรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบเนาะ เป็นคนที่ดูภูมิฐานเนาะ มีคนนับหน้าถือตานะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีลูกน้องบริวารประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นตำแหน่งที่แบบใหญ่ๆอ่ะ เออ เป็นอาจจะเป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรเร็ว ชอบความเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะชีวิตอาจจะต้องเดินทางตลอดเวลาเนาะ แล้วก็เป็นคนมีไฟอะนะ ไฟลุกโชน <laughs> เป็นคนแบบดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีออร่าหน้าตาดีประมาณนี้เลยเนาะ เป็นคนที่ active ในเรื่องของการงานค่อนข้างจะบ้างานมากๆ คือทำงานทำงานทำงานอย่างเดียวนะคะ ตัวเขาเองอ่ะ น่าจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครมาที่เป็นลักษณะที่เป็นครอบครัวแล้วนะ แล้วก็ โอเค ขอโทษค่ะ ก็เออเป็นลักษณะที่เขาน่าจะผ่านการหย่าร้างผ่านการแต่งงานมาแล้วเนาะแล้วก็น่าจะแบบว่าจบกันกับครอบครัวเขาไปแล้ว อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอะมองตรงนะคะ ว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะมาก คือมีคนเข้าหาเขาเยอะมาก โดยโปรไฟล์ของเขาที่ค่อนข้างดีอะนะ ซึ่งเอาจริงๆนะ ตัวเขาสนใจคุณนะ แล้วก็เหมือนถูกชะตาถูกชะตากับคุณนะคะ ซึ่งเขาก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ แต่ประเด็นคือเขาคุยหลายคนอะนะ เออ มันก็จะมีการคุยแบบอาจจะไม่ได้คุยกับคุณอย่างเดียวนะ คือเขาน่าจะต้องคือเขาเขาคุยกับคนอื่นด้วย แต่ในแง่ของคุณมันอาจจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยที่ต้องคุยกันเนาะ ซึ่งเขารู้สึกถูกชะตานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออ อาจจะเป็นคุณก็ได้เนาะที่เป็นเหมือนเป็นเป็นตัวเบอร์หนึ่งอะในในในตัวเลือกของเขาที่เลือกอยู่อะน่าจะเป็นคุณนะคะ ที่เป็นเบอร์หนึ่งนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เขาดูแล้วอ่ะมันเป็นลักษณะที่เออเขาก็คือเหมาะเหมาะเหมาะกันกับเขาอ่ะ เพราะว่าคนนี้เขาจะดูหลายอย่าง เขาจะไม่ได้ดูแค่แบบว่าหน้าตาอย่างเดียว เขาจะดูทั้งแบบนิสัย หรือว่าการทำงานความเก่งหลาย ๆ ด้านของคุณอะเนาะเออ หน้าตาด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งเออพอเขาเหมือนแบบว่ามีตัวเลือกหลายคนก็จริง แต่พอเขาได้มาคุยกับคุณเขารู้สึกว่าเหมือน คุณน่ะเหมือนเขาถูกชะตากับคุณ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถบริหารจัดการอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยโอเค อยากจะมาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนนี้เนาะก็ลองดูลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Love Oracle เอ่อ Love Message นะคะ Oracle นะคะว่าเออถ้าเกิดสมมติได้เจอได้คุยกันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ แต่ตัวเลือกเยอะแหละ รู้แหละ ว่าฮอต ตัวลุกเป็นไฟแล้วมั้ง <laughs> คนเข้าหาเยอะมากแน่ ใบแรกนะคะ คุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ไม่มีใคร อย่างที่ไม่มีใครเคยมีนะเออเหมือนที่บอกคือเขาอาจจะคุยหลายคนนะแต่ว่าคุณน่าจะเป็นคนแบบเบอร์ต้นๆนะแบบในคนที่เขาคุยด้วยเงี้ย ว่าแบบชอบถูกใจประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ใบที่สองทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดังฉันหวังว่าจะเป็นคุณนะคะ หลังจากนั้นอาจจะแลกไลน์แลกเบอร์หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัวอันอันอันนี้หมายถึงใครเนี่ยหมายถึงเราบอกเขาใช่ไหมถ้าแบบอยู่ๆเขาไปเลือกคนอื่นเนี่ย ให้ให้จากไปเลยนะไม่ต้องมาหานะคะไม่ต้องมาหาคนกองนี้นะ บอกไว้ก่อน <laughs> โอเคก็จบไปแล้วนะคะทั้งสี่กองนะชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะก็ขอบคุณนะคะทุกๆการกดไลค์การกด ซับสไครบ์ หรือว่าอะไรใดๆก็ตามคือมันคือมีความสุขมากเลยเพราะว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วแบบว่าพอมาทำคลิปแล้วแบบเจอคนคอมเมนต์หรือว่าเจอคนกดไลค์นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบคอมเมนต์บอกเงี้ยมันรู้สึกแบบ มีความสุขอะเออมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะแบบเออที่ทุกคนแบบกรุณาเมตตา <laughs> จะร้องเพลงโหยหาความรักความเมตตาละโอเคขอบคุณมากจริงๆนะคะที่แบบว่า เอ่อมันเหมือนทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะก็จะบอกทุกคลิปเนาะว่าอยากให้ดูแลสุขภาพกันนะคะช่วงนี้เนาะเพราะว่าโควิดระบาดแล้วก็เจอปัญหาเศรษฐกิจอีกพวกนี้มันก็ทำให้เราแบบเครียดอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็พอออกไปไหนไม่ได้แบบบางคนอ่ะมันเป็นวิธีการคลายเครียดเช่นอาจจะออกไปเดินห้างหรือชอบไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันจำกัดทุกทุกด้านเลยอ่ะมันก็อาจจะทำให้ความเครียดอ่ะแบบเพิ่มมากขึ้นก็ให้มาดูคลิปวิดีโอนะคะหรืออยากให้เออทำหัวข้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะถ้าแบบเวลามีบะแบบว่างมาทำให้ได้ก็จะแบบรีบมาทำให้เลยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามไว้เจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย